กอร์ดอนโต้ข่าวลืออยากลาสาลิกาดงไปซบหงส์ในครั้งนี้ อะไรยังไงงานนี้ร้างสนามไปนานสล็อตชี้ต้องให้เวลาเคียซ่าเรียกฟอร์มเก่งกันอีกครั้ง อะไรยังไงครบก็ทำไม่ได้สล็อตพาลิเวอร์พูลสร้างสถิติใหม่ในรอบ ยี่สิบแปด ปีหลังบุกไปอัดนักบุญถึงถิ่นในครั้งนี้ อะไรยังไงเปิดสถิติเอนโดฟอร์มแจ่มจับใจแม้จะลงเล่นตำแหน่งที่ไม่ถนัดสักเท่าไหร่นักก็ตามที
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว ในการนี้หน้าของทางฝั่งแอนโทนีกอร์ดอนนะครับปีกทีมชาติอังกฤษของนิวคาสเซิลยืนยันแล้วไม่เคยคิดที่จะย้ายทีมเมื่อซัมเมอร์ตามที่ปรากฏเป็นข่าวจากสื่อโดยกอร์ดอนถูกโยงว่าต้องการจะอำลานิวคาสเซิลเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาท่ามกลางความสนใจจากลิเวอร์พูลแต่หลังจากนั้นทุกอย่างก็เงียบหายไปทำให้ปีกวัยสามปีรายนี้ผิดหวังไปอย่างมากและก็เรียกว่าส่งผลต่อฟอร์มการเล่นในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ โดยสกายสปอร์ตสื่ออังกฤษรายงานข่าวว่ากอร์ดอนยืนยันแล้วว่าเรื่องราวดังกล่าวเป็นไม่เป็นความจริงและเขาก็ไม่เคยมีความคิดที่จะย้ายออกจากทางด้านของเซนต์เจมส์พาร์คโดยผมเพิ่งอายุ ยี่สิบสาม ปีที่ผมได้ยินมาก็คือเมื่อไหร่เขาจะย้ายทีมนะใครบอกว่าผมจะย้ายผมมีความสุขมากๆกับที่นี่ผมรักสโมสรแห่งนี้ผมรักการเล่นฟุตบอลที่นี่และคิดว่าบรูโน่ กิมาไรส์กับอเล็กอเล็กซานเดอร์อิซักก็คงคิดเหมือนกันปล่อยให้ผมเล่นฟุตบอลไปเถอะนะผมแค่อยากจะมีความสุขกับการเล่นฟุตบอลผมรักที่นี่จริงๆผมพูดมาแล้วหลายครั้งผมคิดว่าการคาดเดาต่างๆนานานั้นทำให้ผู้คนคิดว่าเป็นเรื่องจริงแต่ว่าทั้งหมดที่คุณไม่เคยได้ยินจากผมเลยสักครั้งเดียวว่าผมมีความสุขที่นี่ในครั้งนี้หรือไม่ มันทำให้ผมไม่สนุกนะกับการเล่นฟุตบอลในปีนี้ผมคิดว่านั่นคือที่มาของความไม่สม่ำเสมอเพราะมันติดอยู่ในใจผมนิดหน่อยผมแค่อยากจะเล่นฟุตบอลโดยเฉพาะกับนิวคาสเซิลกอร์ดอนได้กล่าวชิงท้าย อะไรไงกุนซือหงแดงลิเวอร์พูลชี้มาว่าดาวเตะชาวอิตาเลียนต้องการเวลาในการเรียกฟอร์มเก่งในครั้งนี้ โดยอาร์เน่ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลยอมรับเลยนะว่าเฟเดริโก เคียซ่าต้องการเวลาในการฟื้นฟูสภาพร่างกายและก็ฟอร์มการเล่นให้กลับมาอยู่ในจุดที่เคยเป็นอีกครั้งซึ่งดาวเตะชาวอิตาเลียนก็ไม่ได้ลงสนามเลยนับตั้งแต่เกมคาราบาวคัพรอบสามเมื่อปลายเดือนกันยายนและก็ได้รับอาการบาดเจ็บไปก่อนจะกลับมาลงสนามในครึ่งหลังของเกมที่ทีมบุกชนะเซาท์แฮมป์ตันไปสองต่อหนึ่งทะลุเข้าสู่รอบตัดเชือกโดยเขาได้บอกว่าผมคิดว่าสิ่งที่ผมเห็นคือสิ่งที่พวกคุณสามารถคาดหวังได้สล็อตเองก็ได้พูดถึงฟอร์มของเฟเดริโก เคียซาถ้านักเตะร้างสนามไป ห้าถึงหก เดือนคุณก็ไม่ได้คาดหวังที่จะเห็นนักเตะโชว์ฟอร์มไม่ดีทันทีผมได้เห็นช่วงที่ดีทั้งดีและก็ร้ายผมเองนั้นได้เห็นช่วงเวลาดีๆและผมเห็นบางส่วนที่ผมรู้สึกนะว่าโอเคนายทำไม่ดีกว่านั้นในครั้งนี้ อะไรยังไงอาร์เน่ สล็อตคุมลิเวอร์พูลสร้างสถิติใหม่ไร้พ่าย ยี่สิบ นัดติดต่อกันในทุกรายการเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ในครั้งนี้ซึ่งลิเวอร์พูลสร้างสถิติใหม่ด้วยการไม่แพ้ใครใน ยี่สิบ นัดติดในทุกรายการภายในฤดูกาลเดียวหลังไปบุกทุบนักบุญเซาท์แฮมป์ตัน สองต่อหนึ่ง ในศึกคาราบาวคัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบแปดทีมสุดท้ายตีตั๋วเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จซึ่งเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก หรือว่า ยี่สิบแปด ปีที่แล้วในยุคของผู้จัดการทีมระดับตำนานอย่างรอยอีแวนพร้อมนักเตะดาวดังอย่างเช่นร็อบบี้ฟาวเลอร์ สตีฟแม็กมานามาน และก็จอห์นบาร์น ไมเคิลโอเว่นโดยความพ่ายแพ้ครั้งล่าสุดในฤดูกาลนี้ของทางด้านอาร์เน่ สล็อตคือเกมที่แพ้กับทางด้านของ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ ในพรีเมียร์ลีก หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน ซึ่งเป็นเกมเดียวที่ลิเวอร์พูลแพ้ในฤดูกาลนี้ หลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็ไม่แพ้ใครอีกเลย ยี่สิบ นัดไร้พ่ายติดต่อกันของลิเวอร์พูลแบ่งเป็น สิบเอ็ด นัดในพรีเมียร์ลีก ชนะไป แปด เสมอไป สาม หก นัดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ชนะรวด สาม นัดในคาราบาวคัพ ชนะรวด หาได้ไงเปิดทางของสถิติอวาตารุเอนโดในเกมคาราบาวคัพกับฟอร์มแจ่มจับใจแม้จะถูกอาร์เน่ สล็อตจับเล่นเซนเตอร์ฮาฟจำเป็นก็ตามทีโดยควันหลงหลังการแข่งขันในเกมคาราบาวคัพรอบแปดทีมสุดท้ายหงส์แดงลิเวอร์พูลบุกไปชนะเซาท์แฮมป์ตัน สองต่อหนึ่ง โดยได้ สอง ประตูจากดาร์วิน นูนเญซและก็ฮาร์วีย์ เอลเลียตตีตั๋วเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศในครั้งนี้ได้สำเร็จเกมนี้เอนโดแข้งชาวญี่ปุ่นที่ได้รับโอกาสในการลงเล่นไปเพียงแค่ สิบ นัดในยุคของสล็อตถูกส่งลงมาในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟนับเป็นครั้งแรกตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมแต่กลับไปโชว์ผลงานได้อย่างน่าประทับใจเล่นแบบทุ่มสุดชีวิตตัดเกมแท็กเกิลเข้าบอลแบบไม่กลัวเจ็บจนปากแตกแถมมีจังหวะขยับขึ้นมาช่วยทั้งทีมสร้างสรรค์เกมรุกในครั้งนี้ได้ดีอีกด้วยเรียกว่าทำได้ดีจนสล็อตต้องออกมาชื่นชมว่าถ้าผมต้องชมใครสักคนในเกมนี้ก็คงต้องเป็นเอนโดเพราะเขาลงเล่นตำแหน่งที่ไม่ถนัดแต่ยังเล่นได้ดีมากเขามีทัศนคติและก็บุคลิกที่แสดงให้เห็นนะว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพขนาดไหนและทุกครั้งที่เขามีโอกาสลงเล่นเขามักจะทำมันได้ดีเสมอทุกครั้งจริงๆเลยนะในครั้งนี้ และนี่คือสถิติของเอนโดตลอด เก้าสิบหก นาทีในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันในครั้งนี้สัมผัสบอลนะฮะ หนึ่งร้อย ครั้ง ส่งบอลสำเร็จ เจ็ดสิบเก้าทับแปดสิบห้า ครั้ง อัตราการส่งบอลภาคพื้นออยู่ที่ แปดต่อแปด ครั้ง ชนะการแท็กเกิลมากที่สุด สี่ต่อสี่ ครั้ง ชนะการดวลบอลมากที่สุด สิบ ครั้ง เป็นผู้เล่นที่โดนทำฟาวล์มากที่สุดในสนาม สี่ ครั้ง สกัด สอง ครั้ง แย่งบอลคืนกลับมาได้ สี่ ครั้งในครั้งนี้ อาร์เดกายดาวินดูเยสกองหน้าชาวอุรุกวัยของลิเวอร์พูลตอบโต้ที่โดนแฟนเซาท์แฮมป์ตันล้อว่าเป็นแอนดี้แคโรด้วยการทำท่าชูปากใส่หลังยิงประตูให้กับหงส์แดงขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ศึกคาราบาวคัพรอบแปดทีมเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยบรรยากาศในทางด้านของเซนต์แมรี่นั้นเต็มไปด้วยความกดดันซึ่งแฟนบอลเองก็ เจ้าถิ่นพยายามจะรบกวนสมาธิของดูเยสพวกเขาตะโกนเยาะเย้ยและก็เปรียบเทียบเขากับแครี่แอนดี้แคโร อดีตกองกลางหมายเลขเก้าของลิเวอร์พูลที่เรียกว่าครั้งหนึ่งนั้นเคยถูกวิจารณ์นะฮะอย่างหนักเรื่องฟอร์มการเล่นในครั้งนี้ โดยเสียงล้อเลียนดังขึ้นทุกครั้งที่ทางด้านของฝั่งนูเยสได้สัมผัสบอลแต่เขาก็ยังคงตั้งสมาธิและก็รอโอกาสที่จะพิสูจน์ตนเองจนกระทั่งนาทีที่ ยี่สิบสี่ โอกาสทองก็มาถึงเมื่อบอลฉลับจากการจ่ายของเทนริสเตอร์อาโนแล้วตกมาให้เขาเนี่ยได้ไปดวลนะฮะแบบตัวต่อตัวกับผู้รักษาประตูอเล็กแม็กคาชที่ซึ่งนูเยสก็ไม่พลาดเขาซัดบอลเข้าไปตรูไปอย่างเฉียบขาดพาหงแดงลิเวอร์พูลขึ้นนำเป็นต่อศูนย์หลังจากนั้นนูเยสก็หันไปที่ฝั่งกองเชียร์เจ้าบ้านพร้อมท่าทางที่กลายเป็นไฮไลท์ของเกมเขาคนนี้เอานิ้วจ่อที่ริมฝีปากในท่าบอกให้เงียบเข้าไว้ก่อนจะยกมือขึ้นแตะหูและดูเหมือนว่าจะท้าทายให้แฟนบอลเจ้าบ้านส่งเสียงโห่ให้ดังขึ้นอีกครั้งในครั้งนี้ หงส์แดงลิเวอร์พูลแชมป์เก่าคาราบาวคัพตบเท้าผ่านเข้าสู่รอบรองตามนัดหลังบุกนะฮะพิชิตเซาท์แฮมป์ตันไป สองต่อหนึ่ง เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาซึ่งฟอร์มในช่วงครึ่งแรกก็ถือว่าดีมากบุกใส่เจ้าถิ่นแทบจะฝ่ายเดียวแต่ครึ่งหลังกลับเป็นหนังคนละม้วนก่อนจะคว้าชัยได้แบบมือจับและนี่คือผลสอบของลูกทีมอาร์เน่ สล็อตนัดนี้ที่ไม่ได้คุมทีมเพราะติดโทษแบน เริ่มที่ สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนะฮะงานนี้ก็จะเป็นด้านของฝั่งเควินเคเรเฮอร์ โดยทางด้านของทางฝั่งจังหวะเสียประตูต้องยกเครดิตให้แคมรอนอาร์เชอร์ที่จบสกอร์ได้คมกริบแต่จังหวะหลังจากนั้นถือว่าเคเรเฮอร์ทำได้อย่างดีเยี่ยมป้องกันลูกยิงจากคนเดิมเอาไว้ได้ในครั้งนี้ได้ไปเจ็ดคะแนน เทนเรสเตอร์อาโน ได้เล่นแค่ช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกซึ่งผลงานก็ถือว่าค่อนข้างจะดีเป็นคนผ่านบอลฉลับให้กับดาร์วิน นูเญซหลุดเข้าไปยิง หนึ่งศูนย์ และยังมีจังหวะผ่อนบอลสวยๆให้เห็นอีกหลายครั้งได้ไปเจ็ดคะแนนจาเดคอนซ่าอาจจะไม่มีจังหวะผิดพลาดร้ายแรงแต่ก็มีหลายครั้งที่เล่นไม่ละเอียดไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่นักได้ไปหกคะแนนวาตารุเอนโดนัดนี้รับบทเป็นเซนเตอร์แบ็กและก็ทำผลงานได้ไม่เลวโดยเฉพาะการเข้าแท็กเกิลในการตัดบอลได้ไปเจ็ดคะแนน โจโกเมสเล่นเป็นแบ็กซ้ายและก็ทำหน้าที่ของตนเองได้ดีรู้จักการคุมพื้นที่ยามเอนโดดันขึ้นสูงได้ไปเจ็ดคะแนนเทรนีอาชนายโอนี่นะฮะเจ้าหนูวัยเจ็ดปีได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงซึ่งก็นิ่งใช้ได้แต่การเล่นโดยรวมแล้วไม่ค่อยมีอิทธิพลต่อรูปเกมสักเท่าไหร่นักได้ไปหกคะแนนไทเลอร์มอร์สันถือว่าใช้ได้ดีกับบทบาทการรับในช่วงครึ่งแรกแต่พอโยกไปเล่นแบ็คขวาช่วงครึ่งหลังไม่ค่อยดีนักได้ไปหกคะแนนฮาร์วีย์ เอลเลียตครึ่งแรกดูดีเลยนะเล่นเหมือนเป็นอิสระในแนวรุกแถมตัวจบสกอร์ประตูสองต่อศูนย์ทำได้อย่างเฉียบเด็ดขาดแต่ครึ่งหลังเงียบไปหน่อยได้ไปเจ็ดคะแนนอเล็กแม็ค อัลลิสเตอร์ช่วงครึ่งแรกมีจังหวะเกือบทำประตูได้แต่การเล่นโดยรวมแล้วไม่ค่อยมีอิมแพคต่อเกมก่อนโดนเปลี่ยนตัวออกกลางครึ่งหลังได้ไปหกคะแนนโคดี้กักโปขึ้นเกมทางฝั่งซ้ายได้ดีสร้างโอกาสได้มากถึงสี่ครั้งมากสุดเหนือทุกคนในเกมเกมนี้ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นการแอสซิสต์ให้กับเอเรียสทำประตูสองต่อศูนย์ได้ไป เจ็ดจุดห้า คะแนน ดาร์วิน นูนเญซ จบสกอร์ประตู หนึ่งต่อศูนย์ได้อย่างเด็ดขาดก็จริง แต่ก็มีหลายจังหวะที่ควรทำได้ดีกว่านี้ ได้ไป หกจุดห้า คะแนนในครั้งนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่เรามาฟังกันทุกๆคนครับ